สวัสดีครับป๋องโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้มารีวิวปั๊มชัก มอเตอร์ brushless ห้าร้อย วัตต์นะครับ เสร็จอีกหนึ่งตัวแล้ว ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน มีลูกค้ามาดูแล้วหนึ่งคนนะครับ เพิ่งรันไปตอนเช้าเมื่อกี้นี้เอง โทนสีใหม่นะครับ ดำด้าน ตัวนี้ส่งน้ำไกลได้เป็นเกือบกิโลเลยนะครับ โห น้ำเต็มท่อเลย ตอนนี้แดด สองโมงห้าสิบนะครับ สามารถปั๊มน้ำได้แล้ว ที่จริงปั๊มได้ตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ แต่มันจะไหลเบา เพราะว่าแดดเบา ถ้าแดดแรงก็ปั๊มแรงครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หก เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ หรือว่า ไอ ดี LINE ก็ได้ครับ หรือว่าทางเฟซนี้ ผมจะทิ้งเบอร์กับ ไอ ดี LINE ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ